เศษผักเศษผลไม้เศษอาหารที่เหลือจากครัวเรือน อย่าเพิ่งเอาไปทิ้งที่ไหนเดี๋ยววันนี้เรามาทำหลุมปุ๋ยหมักเล็ก ๆ ให้กับต้นไม้ของเรากันสำรวจแล้วเราก็จะทำตรงนี้เลยนะคะ ใต้ต้นมะละกอเพราะมันยังมีที่ว่างอยู่ เราก็จะใช้แค่เศษอาหารที่จะหมักนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วย หลุมปุ๋ยหมักของเราจะทำห่างจากต้นมะละกอนะคะ ประมาณ สอง ฟุต ซึ่งตรงนี้เราเคยหมักดินก่อนปลูกพืชนะคะ จะบอกว่าไส้เดือนเยอะมาก จากนั้นเราก็นำเศษอาหารที่เราต้องการจะหมักนะคะ เทลงไปในหลุมแบบนี้เลย แล้วรดด้วยจุลินทรีย์หน่อกล้วย ซึ่งถ้าใครมีน้ำหมักชนิดอื่นๆนะคะ ก็สามารถใช้รดได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยเท่านั้น แต่ที่เราใช้เนี่ยเพราะเรามีจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่ทำใช้อยู่แล้ว เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับหลุมปุ๋ยหมักเล็ก ๆ ของเรา ทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ขึ้นไปเดี๋ยวเขาจะค่อยๆย่อยสลายกลายเป็นอาหารของพืช ในส่วนของการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่มีคุณประโยชน์เยอะมากๆเนี่ยเรามีวิธีทำง่ายๆ ก็คือ เราใช้หน่อกล้วยกับกากน้ำตาลหมักด้วยหัวเชื้อจุลินทรีย์ BioSm ถ้าใครอยากดูวิธีทำเนี่ยไปดูที่ playlist หน้าช่องได้ ซึ่งจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยเป็นน้ำหมักที่น่าใช้มากๆ มีประโยชน์ต่อพืชมากๆ ส่วนหัวเชื้อจุลินทรีย์ BioSm เนี่ยเขายังสามารถนำไปทำน้ำหมักทำปุ๋ยหมักทั้งเปียกและก็แห้ง ใช้ปรับสภาพดินปรับสภาพน้ำย่อยสลายตอซังฟางข้าว ทุกการสั่งซื้อมีคู่มือการใช้ไปให้ด้วยพิกัดตะกร้าเหลืองหน้าคลิปนะคะ